n u m b e r ข Please write number one to right, number, number ten หนึ mm ่งถึงสิบเหมือนกันหนึ่งถ mm ึงสิบเหมือนกันนะคะเขียนข้อหนึ่งถึงข้อสิบ mm hmm. ก่อนแบ่ง mm hmm. uh, uh, กระดาษก็ได้นะคะในหน้านี้แหละแบ่งกระดาษนะมันส mm ิบ hmm. uh, ข้อเหมือนกัน True or false เพจหรือจริง uh, จริงหรือเท็จถ้าจริงก็ true ถ้าไม่จริงก็ false or f number 1 the first kingdom of thailand is sukhothai the first kingdom of thailand is sukhothai true or false number true number 2 King Rama the first is the first king of Sukhothai. King Rama the first is the first king of Sukhothai. <Yeah. S 1> คิดให้ดีนะ, <Yeah. S 1> ะบางคนบอกคุณครูเขียนตกครูไม่ตกค่ะครูไม่ไม่ตก King Rama the first is the first king of รกของสุโขมั่นใจว่าไม่ตกนะคำไม่ตกัมายเลขสามใครยังไม่เสร็จตัวทีกับตัวเอฟใครยังไม่เสร็จง่ายมากเลยใช่ไหม The second kingdom of Thailand is Thonburi. The second kingdom of Thailand is Thonburi. Number four. Number four. King Ram Kamhang is the king of Thonburi. เฮงรามคำแหง is the king of ทนบุรีอย่าประมาททันไทยอย่าประมาทาประมาทแล้วตกม้าตายเลย number ร์ v King Taksin is the third king of Ayutthaya King Taksin is the third king of Ayutthaya Number 6 The third capital of Thailand is t n b u r i The third capital of Thailand is Thonburi อันดับที่นี่ครูก็เป็นไงให้อ่านแล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกใช่ไหมคะ First second first Number seven King Uthong is the first king of Ayutthaya. King Uthong is the first king of Ayutthaya. Number eight. Number eight. king narai is the first king of ayutthaya อย่าสับสนนะ king narai is the first king of ayutthaya จะต้องมีข้อไหนถูกข้อไหนผิดแหละ หมายเลขเก้าหมายเลขเก้าดัชช์กงโดมของไทยแลนด์คือรัตนโกสินทร์ดัชช์กงโดมของไทยแลนด์คือรัตนโกสินทร์หมายเลขสิบ number 10 bangkok is the capital of thailand now นั่นานาลีบอกข้อนี้ใครตอบไม่ได้ล่ะสอบตกไปเลย bangkok is the capital of thailand now now หมายถึงปัจจุบนันนี้เดี๋ยวนี้ c a n you f i n i s h number 1 to number 10 เสร็จแล้วตรวจตัวเองนับ b ร r วัน The first kingdom of Thailand is Sukhothai true or false true. True. true ต้องอาณาจักรแรกก็คืออาณาจักรสุโขทัย True King Rama the first is the first king of Sukhothai คิงรามาเดอะเฟิร์สก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะอาราชวงศ์จัก,กรีนะเราเรียกว่าคิงรามาเดอะเฟิร์สนะ,ะไม่ผิดนะคะเมื่อกี้บอกว่าผิดไม่ผิดค่ะเน้นเลยมั่นใจไม่ผิดข้อนี้ t r u e or f a l e f a l e fall ฮะไหนคะ โอ้เลยโอเคไม่ได้เจตนานัมเบอร์ทรีนัมเบอร์ทรี The Second Kingdom of Thailand is t Th oh. oh. ่านบุรีฟอสอนาจักรที่สองคืออาณาจักรอะไรคะ hey. อยุทยา oh. เรียงถูกไหม oh. King Rama คำแหง is the King of ท่านบุรีฟอสฟอส Number f King d a s i n is the third king of Ayutthaya. f อพระเจ้าตาักสินไม่ใช่พระมหากษัตริย์สมัยยุทธยานะเป็นทหารเอกสมัยยุทธยาแต่เป็นพระเจ้าแผ่นดินในสมัยกรุงธนบุรี <Yeah. S 1> The third capital of Thailand is Thonburi. o four? Next King U Thong is the first king of Ayutthaya. พระเจ้าอูทอง True King Narai is the first king of Ayutthaya. True or False? False. พระนาราย The fourth kingdom of Thailand is Ratana k o Sin. True. Bangkok is the capital of Thailand now. True. True. รวมอีกสิคะแนนใครถูกหมดนะตอนนี้นะสิบข้อนี้มีหลายคนนะคะที่ถูกหมดนะต่อไปยังมีอีกไ g h t number one to number five. เขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้าแบ่งหน้าเดียวกันก็ได้นะหน้าเดียวกันหนึ่งถึงห้าให้นักเรียนเติมคำลงในไนะคะเติมคำลงในข้อต่อไปนี้นะ,ะไม่ต้องเขียนคำศัพท์ได้ไหมจะได้ทันนะคะโอเคอ้าวยังไม่ได้เฉลยหรอ ้นนี้สงสัยต้องเขียนคําตอบลงไป